โอเคผมก็ขอสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่องของ Cake XI กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนเอาละวันนี้จะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวมาดูกันแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปเรามาดูว่ามีกิจกรรมอะไรใหม่เข้ามาบ้างนะครับทุกคนอ่ะกิจกรรมแรกนะครับก็จะเป็น Pre-order สิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมก็ถ้าสมมติเราซื้อ 1,000 เพชรตอนนี้นะครับเราก็จะได้ตัว รางวัลสุดพิเศษนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะเพราะว่าจะคุ้มตรงไหนก็คือเราจะได้รางวัลตรงนี้โดยที่ในสิทธิ์ขั้นสูงจะไม่มีนะครับแล้วก็เวลาที่กิจกรรมมานะครับกิจกรรมมาตอนวันที่1เนาะกิจกรรมมาปั๊บเราก็จะมีขั้นอยู่ที่50ขั้นเลยนะครับผมก็จะคุ้มมากๆนะครับคุ้มไปประมาณ 48% เลยนะครับผมก็อันนี้จะมาสิ้นสุดจนถึงวันนี้นะครับผมใครที่ยังไม่เติม pre-order ก็อย่าลืมมาเติมกันนะครับกิจกรรมต่อมานะครับผมกล้ามทองที่ทุกคนหลายๆคนขอแบบให้กลับมานะครับผมก็กลับมาอีกรอบนะครับผมซึ่งรอบนี้ผมได้เติมเอาเป็นตัวกล้ามทองของผู้หญิงนะครับผมตอนนี้ผมก็เลยมีทั้งกล้ามทองผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะวันนี้เราก็เลยจะมาแต่งตัวเป็นกล้ามทองผู้หญิงไปลงโซนนะครับหรือว่าอาจจะไปเล่นอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับทุกคนกิจกรรมนี้มาวันที่ 26 จนถึงวันที่ 4 มีนาคมนี้นะครับต่อมานะครับผมเป็นกิจกรรมกล่องปาร์ตี้เรดิโอนะครับผมก็กิจกรรมนี้มีชุดมากมายให้เราสุ่มนะครับแล้วก็มีทีเด็ดตรงนี้ก็คือชุดคอเต่าสีขาวนะครับผมบอกเลยนะครับว่าคอเต่าสีขาวเป็นชุดที่ได้ยากมากๆเลยนะครับผมนั่นแหละนั่นก็คือความแรที่เกมนี้มานะครับก็คืออะไรที่มันไม่การันตีแน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่แบบถ้าใครได้ใส่นะผมว่าแม่งโคตรโคตรเท่ทุกคนก็คือกิจกรรมนี้ปกติจะต้องได้เขาเรียกว่าอะไรแผ่นเสียงปะนี่นะครับทุกคนนี่มันจะเป็นแผ่นเทปตัวนี้นะครับเราก็สะสมแล้วก็มาแลกชุดตามตรงนี้นะครับแต่ว่ามันไม่มีชุดคอเต่านะซึ่งชุดคอเต่าเราต้องสุ่มเอาเองนะครับผมก็กิจกรรมนี้บอกเลยใครไม่เล่นก็ถือว่าพลาดนะครับกิจกรรมนี้มีชื่อว่ามัดรวมชุดฮิตพิชิตคอเต่าขาวนะครับผมก็มีให้เล่นจนถึงวันที่ 6 มีนาคมนี้นะครับผมและกิจกรรมสุดท้ายนะครับผมเติมปั๊บรับน้องเต่าได้เลยนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับกิจกรรม top up เติมแค่1เพชรนะครับผมก็ได้ skin ได้ตัวละครเต่าตัวนี้ไปเลยนะครับผมแล้วก็เติม 99 เพชรรับ skin ไปเลยนะครับคุ้มมากเลยนะครับมีเพชรไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับทุกคนก็กิจกรรมนี้เปิดให้เติมจนถึงวันที่ 1 มีนาคมนี้นะครับ
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
โอเคทุกคน ก็ไม่ได้ลง โซนนาน แล้วนะครับผมก็เลยจะมาเอาใจสายแบบสายปักธงสายลงโซนหน่อยก็แล้วกันลง rank ก็คือแบบเหมือนคลิปที่แล้วน่าจะเป็นคลิปลง rank เนาะวันนี้เราก็เลยจะมาแต่งตัวเป็นผู้หญิงกล้ามทองไปลงไปแอคใน โซนครับซึ่ง
A new dawn of civilization shall
ปืนก็7กระบอกนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยท่าปักธงสุดเท่สุดตึงนะครับผมนี่ เป็นไง
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
วันนี้เราก็ จะไปแอคนะครับซึ่งผมเพิ่งได้ป้าย มาด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นป้ายทัวร์นาเมนต์ 4v4 นะครับผมได้มา30วันนะเดี๋ยวเราไปดูแป๊บนี่นะครับผมก็ทัวร์นาเมนต์30วันนะครับโคตรเอานะครับผมโชว์ดับได้ไหม rank master เขินจังไม่โชว์ดีกว่า <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปลุยโซนกันเลยดีกว่านะครับ มาครับทุกคน แต่งกล้ามทองเอ้ยผู้หญิงกล้ามทองแม่งเยอะจัดทุกคนนี่มีคนแอคด้วยมีคนแอ็ค นี่แอ็คฟาร์มาด้วยกันละกันท่าใหม่ท่าใหม่ <laughs> เขาจะด่าผมวะเนี่ย เอาจริงนะแต่งตัวผู้ชายแล้วมาแอ็คไม่น่ากลัวเท่าแต่งตัวผู้หญิงมาแอ็คนะคือกลัวแบบอยู่ๆผู้หญิงก็เดินมาด่าอะไรเงี้ย แล้วประเด็นคือเราเป็นผู้ชายไงเป็นผู้หญิงด่าแล้วมันแบบแสบๆคันๆด้วย ครับแอ็คไปก่อนท่าหนึ่งทำไมมีแต่ผู้หญิงจังวะ ปกติก็มีแต่ผู้หญิงอะหรือเปล่าคือรู้สึกเหมือนผม เล่นตัวละครผู้ชายนี้เจอแต่ผู้ชายนะพอเล่นผู้หญิงเจอแต่ผู้หญิง อะไรครับนี้พี่เค้กทอ นี่ฟาร์มาสไปอะเอ้ยเพื่อนเขาออกห้องเลยว่ะคนที่แอคค่าอะไรเมื่อกี้ เอ้ยสงสัยตึงเกินไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ลงตัวเองแล้วกู <laughs> อ่ะกดท่านี้กัน ปึ๊บเฮ้ยหรือว่าท่า อัพปืนนี่มันดูเฉยๆไปสำหรับทุกคนแล้วหรอใครๆก็มีอย่างนี้หรอ เฮ้ยแต่ก่อนนี้ ตอนที่มีท่า AK กระบอกเดียวในสมัยนั้นนะครับคือใครมีท่านี้นี่แบบโอ้ยโคตรดูรวยเลยนะทุกคน นี่นะ คือมันเป็นท่ามันเป็นปืนแรกเลยนะครับที่เป็นปืนที่หมดเยอะนะครับแบบหมดเป็นหมื่นอะไรเงี้ยคือปกติเราสุ่มปืนกันก็หมดแค่ 2-3 พันเพชรใช่ไหมสุ่มแบบในตู้ในกล่องเงี้ยแต่คือปืน AK ตอนที่มากระบอกแรกตอนนั้นคือแบบกว่าจะอัพเป็นเวล7อ่ะ หมดเป็นหมื่นเลยนะใครกดนี่แบบโคตรเท่โคตรหล่อแต่ทุกวันนี้คือแบบเหมือนมีกันเกลื่อนเลยอ่ะไม่ว่าจะท่าสกาท่าอะไรต่างๆนะ โอ้ย โม้ไปโม้มาคนน้อยว่ะเปลี่ยนห้องดีกว่า <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนห้องก่อนนะฮะ ฟึบหวังว่าห้องนี้คนจะเยอะเอ้ยมีคนแต่งตัวแปลกๆมาด้วย แปลกๆนะครับแปลกๆนะบินได้เปล่าเราอะหรือยังไงโหดีดมาจากไหนเนี่ยลูกพี่ วิ่งไม่หยุดเลย เฮ้ย <laughs> ดีดมาจากไหนวะเนี่ย เอาละ ตอนนี้ห้องก็มี 14 คนแล้วนะครับ <coughs> เจ็บคอจังเลย ไม่มีท่าใหม่แอ็กอะเสียดายยัง พรุ่งนี้ ปึ๊บพรุ่งนี้จะมีอะไรใหม่เข้ามาบ้างนะทุกคน ปึ๊บ นี่โคตรตึงโอเคเราปักธงกันก่อนดีกว่าไหนๆก็เป็นผู้หญิงแล้วไม่ได้เข้ามาแบบเข้ามาแล้วปักธงเลยอะนะปกตินี่เล่นแต่ตัวผู้ชายเนาะลองเล่นตัวผู้หญิงเข้ามาแล้วปักธงเลยหวัดดีครับพวกปาวาน แอ็กทีหนึ่งตายตายตาย สวัสดีครับพ่อหนุ่มเอ้ย เอ้ยนี่เราจะ โอ้ยย่อให้เขาละเอาดีเอาดี มาครับ นี่ ไม่ใช่แรงแดงอะไรครับเนี่ย เฮ้ยมันอาจจะบั๊กก็ได้นะ นี่ทุกคนเดี๋ยวท้าแบบหนึ่งหนึ่งเปล่า ไอ้คนตึง เกินเกิน แต่งตัวผู้หญิงหนึ่งหนึ่งท้าหนึ่งหนึ่งผู้ชาย เอ้ยนี่คอนเทนต์ใหม่นี่คอนเทนต์ใหม่แต่เขาตอบตกลงนี่บันเทิงเลยนะทุกคน จะเหนื่อยนะแมวแหม ว่าไงครับพ่อหนุ่มนี่เจอสาวหม้อเป็นไง เออจีบหน่อยมีแฟนยังนี่เป็นไงจีบหน่อยมีเมียยัง เอ๊ะเป็นไงทุกคนเอ้ยพี่เค้กแม่งโคตรแรงเลยว่ะเฮ้ย ครับ คนไหนอ่ะเอ้ยทั้งสองกันแหละนี่เป็นไง ผมว่าโดนด่าจากฉากนี้ผมว่าโดนด่าทุกคน เออจะสลายยังอย่าเลย เดี๋ยวมันจะมีพวกมิจฉาชีพเว้ยชอบแบบขอไอดีผู้หญิงเว้ยทุกคน สาวๆคนไหนที่แบบผู้ชายขอไอดีก็ เราคนเดียวเอ้ย ผมขอเตือนนะสาวๆคนไหนที่แบบเวลาแบบเจอผู้หญิงเอ้ยไม่ใช่เจอผู้ชายแบบคุยกันประมาณเดือน2เดือนแล้วก็แบบเขาขอเล่นไอดีผมแนะนำนะครับว่าอย่าให้เขาอย่าเอาไอดีให้เขานะครับต่อให้แบบจะหลงจะรักจะอะไรมากก็ตามนะก็คือเอ้ยเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งชนะเป็นแฟนเราเลยนี่หนึ่งหนึ่งชนะเราเป็นแฟนเราดิชื่ออะไรเบอ ก็คือคนที่ผมรู้จักเนี่ยที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็คือโดนแฮ็กไอดีไปนะครับผมเพราะว่านี่แหละผู้ชายขอยืมรหัสขอเล่นรหัสอะไรเงี้ยหรือว่าแลกรหัสกันสุดท้ายโดนผู้ชายหลอกนะครับ ก็สาวๆคนไหนผมก็ฝากเตือนนะครับ FC สาวๆผมก็เป็นห่วงเนาะ ชื่อเค้กค่ะ นี่ เขาจะจำได้ไหมความจะแตกไหม <coughs> ชื่อเค้กค่ะผมอยากลองเล่นหนึ่งหนึ่งว่ะทุกคนผมไม่เคยเล่นหนึ่งหนึ่งเลยอะเอาจริงๆอายุเท่าไหร่อะเฮ้ย21ก็พอ เขาจะหาว่าเราแก่ไหมเอ๊ะไม่ใช่เด็กคนนี้อายุ14 15นะไม่เอานะ <coughs> นั่นเอาดีคำนี้มันมาจากไหนวะมันมาจากปากใครเอาจะตีปากให้เออ เอาดีเอาดีเนี่ย เราต้องเรียกพี่หรือที่รักเย้เจ้หนึ่งหนึ่งชนะเราก่อนนี่หนึ่งหนึ่งชนะเราก่อน <laughs> เหมือนเซียนนะเหมือนเซียนทุกคนแบบ เราไม่เก่ง เอ้ยงั้นไม่ครบเราชอบคนเก่ง <laughs> โคตรแทงใจดำ งั้นไม่ครบชอบคนเก่ง <laughs> โคตรเถื่อนออกด้วยนี่ <laughs> มาครับคนเริ่มแบบ หลั่งไหลเข้ามาแล้วนะครับ14คนฮะเฮ้ยคนนี้มีชุดซีซั่น1ด้วยนะครับผม แต่เราก็มีเหมือนกันเรามีกระเป๋าซีซั่น1นะ เออ เฮ้ยมีหนุ่มมาย่อให้ว่ะ แน่แน่รายการนักนะรายการนักนะเดี๋ยวแอ็กใส่ละกันนี่เฮ้ย น้องน้องรู้จักพี่แต่น้องจะรู้จักคำว่าเหลืองนะครับ เย็นเย็นเย็นแอ็คแอ็คใหญ่แอ็คใหญ่ก็มีเหมือนกันมีเหมือนกันเอ้ยมาดีมาดี มาดี นี่อันนี้ เฮ้ยเขาไม่กดท่า AK เอานี่ไงกดแล้วกดท่าไกลว่ะ อะไรล่ะครับน้องๆ กดท่าไก่วะ ไอ้เอ้ยเต้นไก่เต้นไก่เต้นไก่ลองมาเต้นหน่อยดิท่าหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งได้นะนี่นี่ทุกคนหนึ่งหนึ่งได้นะ ไม่งโคตรเถื่อน อะไรกำจัดอะไรวะ พิมพ์อะไร เอ๊ะเกินไปว่าเก่งแต่ปากนี่หว่าเอ้ย เออดีดีปักธงปักธงครับเต็ง เต็ง เต็ง2-1ก็ได้นะนี่2-1ก็ได้นะเอ้ยมันเถื่อนจังวะ อะไรอ่านไม่ทันเฮ้ยเขาตกใจว่ะเขาตกใจ ไอ้เหี้ยลุมเต้นไก่ลุมเต้นไก่เฮ้ยขออีกขออีกขออีก ขออีกหน่อยครับน้องๆ2-1ได้นะ นี่นี่ ไปเรียกผัวน้องมาไป ไม่ต้องถึงมือผัวนี่เอ๋ไม่ต้องถึงมือผัว เอ้ยรังแกผู้หญิงเออนี่ร้องไห้ร้องไห้ทุกคนแบบให้ทุกคนมานี่นะทุกคนมาสงสารเสลอเอ้ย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 เกิดได้ว่า ด่าแล้วหนีปะ อ้าวนี่นี่โอ้หนีว่ะทุกคนท้าหนึ่งหนึ่งหนีหมดเลยอ่ะเกินไปเปล่า ขอบคุณนะคะที่ปกป้องหนู ขอบคุณนะคะพี่ชาย เออแม่เรียกแม่เรียกเอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาอีกแล้ว มาทุกคนตอนนี้ก็เจอกล้ามทองไม่รู้ว่าสุ่มเจอคนเดิมหรือเปล่าเฮ้ยกล้ามทองมันเกลื่อนเกินไปเปล่าคนนี้น่าจะมาด้วยกันนะครับเอ้ยแอกแอกเจอหนุ่มขี้แอกครับหนึ่งอัตราเฮ้ยห้องนี้18คนเลยฮะเกินไปเปล่า นี่แอคเลยละกันแอคท่าปืนไปก่อนมาคนเดียวครับแอคคนเดียวให้เขารู้ว่าเรามาคนเดียวไอ้มีหุ่นยนต์มีหุ่นยนต์เดินมามีหุ่นยนต์เดินมา ครับ สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีย่อย่อย่อ ปักเลยครับนี่ได้ครับได้ครับ ปักเลยก็ได้มีปัญหา แฟนมาวะ อ๋อคนนี้คนนี้ คือออกแค่แล้วไม่มีใครจำผมได้ ปึ๊บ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  เฮ้ยไม่มีใครเดินมาเลยอ่ะ อ้าวจีบคนนี้แล้วกันมีแฟนยังคะ นี่ <laughs> มึงร้ายกาจอ่ะ ทำไมมันร้ายอย่างงี้ก็อย่าเพิ่งแอดมาสิเออกามทองเดินมา รับแอดผม ถ้าชนะยอมเป็นแฟนนี่ถ้าชนะยอมเป็นแฟน <laughs> เดินมาแล้วอ่ะเดินมาแล้วอ่ะ เขาแอดมาทุกคนรับก่อนละกัน 1-1ไหมคะนี่ <laughs> เถื่อนจัดเลย ท้าผู้ชาย1-1ขอบคุณเขาเฮ้ยเขาไม่สนใจข้อความเราเลยทุกคนเกิน นี่แอคครับ ได้ครับพี่ ได้มาออกมาสร้างห้อง custom สร้างห้องรหัสปั๊บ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 โหมด CVC Solo เงินกระสุนไม่จำกัด เงิน 1,500 เล่น7ตาพอขี้เกียจเล่นเยอะ ปั๊บเชิญเพื่อนคนนี้ เข้ามาแล้ววะไปติด เฮ้ยชิบหายผมลืมเปลี่ยนปุ่มอ่ะทุกคน โอ้โหปุ่มแบบมาซะแบบโอ้ my god คือปกติผมเล่นปุ่ม Free Fire Max นะทุกคนผมบอกก่อนอันนี้คือ Free Fire ปกตินะครับปุ่มมันไม่เหมือนกันนะปุ่ม Free Fire Max กับปุ่ม Free Fire ปกติแล้วผมก็เลยไม่รู้ว่าแต่จริงๆมันก็คล้ายๆกันแหละแต่ว่าปกติ Free Fire Max ผมเล่น3นิ้วไงแต่อันนี้มันยังเป็นปุ่ม2นิ้วอยู่นะทุกคน โอ้ยโคตรเอ๋อเลย แววแป้งอ้าวยิงแบบไม่ตั้งไอวอลยิงแบบต่อให้ไม่ใช่อะไรหรอก ปกติตั้งไอวอลนิ้วอีกนิ้วหนึ่ง กระโดดย่องย่องปิ้งอัดตัวไปทีนึง ตั้งไอวอลพุ่มเลือดอันนั้นนั่นนั่นเผลอไปเล่น3นิ้วเนี่ย เขาถามว่าเรายืนรอ ยืนรอก็ได้กระโดดรอก็ได้เว้ย เขาเจ็บเหรอทุกคน ทำไมครับเขาได้แบบ วิ่งไล่เราเลย เฮ้ย เฮ้ย ฟุกปะเนี่ย มันมีทุกคนล้อผมเว้ยแบบมันมีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ล้อผมว่าแต่งตัวไฮไลท์แต่เล่นไฮไลท์ไม่เป็นเฮ้ยผมนี่เจ็บจี๊ดเลยจริงๆผมก็เล่นไม่เป็นแหละทุกคน ก็ เล่นแต่ rank ใหญ่อะครับทำไมหรอ
ใช่ใช่
แบบ 4-1 rank ใหญ่ก็ได้นะ เกินไปเปล่า ถามว่ารอดไหมไม่รอดนะครับ นั่นแหละตามสภาพ ทำไมรู้สึกว่า Free Fire ธรรมดามันหันช้าจังวะ หรือว่าผมคิดไปเอง <coughs> ปั๊บ อู้ยหัวแตกหัวแตกหัวแตก อัดตัวไปทีนึง อัดตัวคนเดียวไม่ไหวฉันไม่กำลังตาย เดี๋ยวคนละเพลง แวว แวว โอ๊ยโอ๊ยนั่นไงนั่นไงสเต็ปมาแล้ว <laughs> ปุ่มมันมองไม่เห็นนะทุกคน ยิงเกินไปเปล่า นี่ อุ้ยขอภาพสโลว์เมื่อกี้เนี่ยท่ากระดิษโคตรตลกเลย ดีนะผมเอา4เกมงั้นนี้ยืดเยื้อ ยืดเยื้อจัดจัด พลังดีเซิร์จงมา ผมเล่นไฮไลท์ไม่เป็นนะครับทุกคนผมบอกไว้ก่อนแต่ผมก็พอจะมีศิลปะการยิงหัวหนึ่งเม็ดอยู่ซึ่งจริงก็ไม่ได้ไปเรียนมาจากไหนหรอก ไปฝึกเองนะโดนล้อก็เลยแบบ ไปฝึกเล่นในโซนมาเว้ยแล้วก็แบบบวกกับสเต็ปตั้งไอวอลที่แบบไม่ใช่นั่งตั้งไอวอลนะ <laughs> ผมไม่ได้เล่นนั่งตั้งไอวอลนะครับทุกคนปกติก็แบบนี่แหละ เนี่ยยืนตั้งเนี่ยแรงใหญ่ก็ยืนตั้ง หรือว่ามือถือผมหน่วงโคตรอาย มาเลยน้อง เปิดโคโน่ได้ม้วนโคโน่โชว์เลย เขาโดดไปไหนของเขาวะนะ ผมเล่นแต่ดีเซิร์ตดีกว่า ไม่ใช่อะไรเล่นปืนเดี๋ยวอัดตัวเขาตาย ถ้าเล่นแบบ AC80 เนี้ยเข้านัด มันจะแรงไหมวะ เฮ้ยช่างมันเถอะเล่นปืนนี้ไปก่อนใครครบ4คนนั้นชนะครับ ถ้าพี่แพ้พี่จะยอมเป็นแฟนน้องแกล้งแพ้ดีไหมทุกคนแล้วแบบพี่เป็นแฟนผมแล้วนะครับแล้วเราก็แบบเปิดไมค์โอเคครับเป็นแฟนกันได้ <laughs> แล้วเป็นเสียงผู้ชายไป มันน่าจะบันเทิงดีนะผมว่า แล้วคือเราต้องไปยิงกันตรงไหนวะ ฝั่งนี้เหรอ ข้ามาแล้วเอาไอ้วอบัง ใจเย็นเด้อพ่อหนุ่ม เว้ยเอาเลยเหรอชนได้เปล่า ว่าเป็นก็ชุบเฮ้ย เดี๋ยวหาว่ายืนรอเดี๋ยวหาว่ายืนรอ กระโดดรอก็ได้นะ เฮ้ย นี่แอ็คด้วย <laughs> ใจเย็นนะครับน้องอย่าเพิ่งเอาจริงนะพี่หัดเล่นนะครับ งงนะงงนะเฮ้ยดูดิผมเล่นไฮไลท์แต่ผมเอาอะไรมาเนี่ยตาเหี่ยวกับพาโลมา เอามาใส่กระสุนเยอะๆไง งงงกันนะดิงงกันนะดิ มีใครเล่นแบบอะไรแบบนี้ไหม มาเล่น4-4แต่เอาพาโลมามาบางคนเอามิชามาอย่างฮาเลยมันใหม่ เว้ยลูกซองเลยเหรอเกินไปเปล่า ว้าวหัวแตก นั่นน่ะเน็ตปิงตั้งวอลไม่ติด อ่ะ เป้งอุ้ยหัวไม่แตก โดดแบบดิจิตอลโดดแบบดิจิตอลเอาน้องเขาทำอะไรอะ เป้งโดดแบบดิจิตอล อุ้ยอดเป็นแฟนพี่นะครับน้องๆ เดี๋ยวเราไปเฉลยเขาดีกว่าทุกคน นี่ อดเป็น แฟนเรา นี่ <laughs> รู้สึกได้เขาไม่เปิดไมค์ว่ะเดี๋ยวนี้เขาจะพิมพ์ว่าอะไรทุกคน FC เขาพี่เฮ้ย เปิดไมค์ได้ไหมคะจะทำเสียงทำไมวะเนี่ย ผมขออะไรนะผมขออยากเดียวไปไหมครับ ผมขออยากเดียวไปไหมครับ โอ้ใครก็ได้ช่วยแปลไทยเป็นไทยให้ผมที <coughs> เอาละครับได้เวลาจะเฉลยแล้วครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ หนูชื่อเค้กนะฮะ รู้จักเค้กไหมฮะ FC อะไรล่ะเฮ้ย เคน้องน้องรู้จักพี่เปล่าเค้กไออ่ะเออเออเออเชียรู้จักเฉยเลย โม้ปะเนี่ยแคนพี่ก็ออกมาแล้วเองจะรู้ได้ไงรู้ครับโคตรโม้เลยโอเคน้องพี่ขอตัวละบาย บายบายครับ แป๊บครับว่ามา อยากลบเพื่อนได้ไหมโอเคครับผมแต่ไม่รับประกันนะเพราะว่าปกติประมาณสักพักหนึ่งเวลาที่เพื่อนพี่เยอะแล้วพี่ไม่รู้จักใครบ้างพี่ก็จะลบออกจะเก็บไว้แค่คนรู้จักแต่ก็นานๆนู่นแหละโอเคครับไปแล้วครับ <coughs> โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าทุกคนชอบหรือเปล่าแบบ คลิปสไตล์แบบนี้นะ <laughs> เหมือนแบบไปท้าหนึ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะแต่จริงๆผมก็ไม่ได้เก่งนะผมออกตัวเลยว่าผมไม่ได้เก่ง ยิงหัวนะครับ ถ้าผมเจอคนที่แบบยิงแบบปุ้งปุ้งปุ้งตั้งไอ้วอลปุ้งปุ้งปุ้งตั้งไอ้วอลนี่ผมตายผมบอกเลยผมตายนะครับแต่ถ้าแบบ ถ้ามาแรงใหญ่อะครับมากันเป็นตีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดนะครับนี่โมอีกแล้วนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนคงจะสนุกนะครับเจอกันคลิปหน้าขอตัวไปเก็บดาว 4v4 ก่อนนะครับบ๊ายบาย